สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารช่วงเย็นวันนี้นะครับ วันนี้เรามาพบกันรอบที่ 2 เนื่องจากว่า มีข่าวสารความคืบหน้ามาตรการนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันนะครับ ก็เริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับสำหรับผู้ที่กำลังรอคอยหรือติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะครับก่อนหน้านี้นะครับล่าสุดที่ผมเคยรายงานไปก็คือว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ ออกมาแถลงหลังจากการประชุมสบสหรือศูนย์บริหารเศรษฐกิจภายใต้โควิดนะครับว่า ทางรัฐบาลนั้นอยู่ระหว่างนะครับ ดูแนวทางนะครับว่าจะจัดโครงการคนละครึ่งนะครับเฟสต่อไปอย่างไรนะครับให้ได้นะครับให้เหมาะสมนะครับซึ่งก็ทิ้งท้ายไว้แค่นั้นนะครับแต่ถ้าดูทางฝากฝั่งของกระทรวงการคลังจะเห็นได้ว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังยืนยันมาโดยตลอดว่า คนละครึ่งนั้นอาจจะยังไม่จำเป็นเนื่องจากว่า ข้อมูลด้านเศรษฐกิจนั้น ดีขึ้นนะครับเมื่อไรก็ตามที่เศรษฐกิจกลับมาแย่ลงก็อาจจะพิจารณากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าวก็จบอยู่เพียงเท่านั้นก็จะแปลกๆตรงที่ว่า ทางฝากฝั่งของท่านนายกเองนะครับ ไม่ได้ปฏิเสธก็คือ กล่าวในเชิงว่ากำลังเตรียมดูแนวทางด้วยซ้ำแต่ในฝากฝั่งของกระทรวงการคลังโดยท่านรัฐมนตรีก็ ยัง ไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันคือทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมองว่ายังอาจจะไม่จำเป็นนะครับ ก็เลยทิ้งท้ายไว้อยู่แค่นั้นสังคมก็อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัดนะครับล่าสุดนะครับผมมีข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจนะครับเป็นข้อมูลของ ทางท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ซึ่งก็เป็น น่าจะเป็นข่าวที่เป็นไปในทางที่ ประชาชนนะครับน่าจะได้รับการสนองความต้องการได้มากขึ้นนะครับตรงที่ว่า ความเคลื่อนไหวภายในกระทรวงการคลังนะครับตอนนี้กระทรวงการคลังนะครับกำลังดำเนินการอยู่หนึ่งเรื่องนะครับซึ่งรายงานโดยปลัดกระทรวงการคลังคือกำลังเร่งหา แหล่งของเงินงบประมาณมาทำโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ซึ่ง ถ้าหากว่าดู ตอนต้นของข่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากตรงที่ว่ากระทรวงการคลังนั้นกำลังพิจารณาออกมาตรการคนละครึ่งเฟส 5 ตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือตอนนี้ก็แสดงว่ากระทรวงการคลังก็ กำลังรับนโยบายนะครับจากทางท่านนายกเรียบร้อยแล้วฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทิศทางเดียวกันแล้วมีความเป็นไปได้ชัดเจนว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นอนว่าจะมานะครับเนื่องจากว่าท่านนายกก็เคยแถลงนะครับว่า กำลังดูอยู่ส่วนกระทรวงการคลังวันนี้ก็มาบอกว่ากำลังหาเงินงบประมาณและเพื่อขานรับนโยบายของท่านนายกอยู่ฉะนั้นแล้วก็ มีทิศทางที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงแล้วนะครับที่โครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะกลับมาตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ว่ากระทรวงการคลังกำลังสรุปนะครับว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เงินกู้ที่กู้มาเหลืออยู่ประมาณ 70,000 ล้าน ถ้าหากว่าท่านใดเคยดูข่าวท่านนายกเคยพูดว่ารอบหนึ่งใช้ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 ล้านจริงๆก็ยังอาจจะยังเพียงพอหรืออาจจะยังไม่ต้องกู้เพิ่มนะครับแต่ทางกระทรวงการคลังก็แจ้งว่าต้องดูในภาพรวมด้วยนะครับว่า จะต้องดูประกอบในเรื่องของการจัดเก็บรายได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะดูว่าอาจจะไม่ต้องใช้เงินกู้ทั้งหมดหรือไม่อันนั้นก็ต้องมาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเงินกู้ยังเหลือแล้วเหลือพอที่จะทำคนละครึ่งอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าใครจำได้ผมเคยทำคลิปวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ว่างบประมาณเงินกู้ในส่วนของเงินที่จะทำโครงการนั้นอย่างน้อยที่สุด ยังทำโครงการคนละครึ่งได้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือเฟส 5นะครับ ฉะนั้นแล้วก็เลยนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับว่า ตอนนี้ความเคลื่อนไหวก็เป็นไปในทางทิศทางเดียวกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผู้ให้นโยบายแล้วก็ฝั่งของผู้ปฏิบัติเจ้าของโครงการที่กำลังขานรับนโยบายนะครับก็เหลือแค่ว่ารวบรวมนะครับ แหล่งของเงินงบประมาณแล้วก็ ต่อจากนี้นะครับความเคลื่อนไหวนะครับก็จะได้รับข้อสรุปเร็วๆนี้ซึ่ง ในข่าวก็คาดว่านะครับจะได้รับความชัดเจนหลังวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับวันนี้วันที่ 12 นะครับ วันที่ 15 เป็นวันอาทิตย์นะครับ แสดงว่าสัปดาห์หน้านะครับอาจจะเป็นการประชุมครม.รอบต่อไปหรือไม่นะครับคือวันที่ 17 นะครับก็ยังไม่แน่ฉะนั้นแล้วสัปดาห์หน้าเราน่าจะได้รับความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะมีหน้าตาอย่างไรนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อกระทรวงการคลังได้ จัดเตรียมงบประมาณทั้งหมดแล้วก็จะมาดูรายละเอียดว่าจะให้เท่าไหร่ให้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเรามารอติดตามฉะนั้นแล้ววันนี้ข้อสรุปหนึ่งของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ก็ค่อนข้างจะเป็นข่าวดีนะครับว่าค่อนข้างแน่ชัดนะครับว่าภาครัฐจะ กลับมาเดินหน้านะครับโครงการคนละครึ่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแหล่งข่าวนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้แหล่งข่าวไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าใครอยากจะเข้าไปอ่านข่าวนี้นะครับแหล่งข่าวมาจาก ประชาชาติธุรกิจนะครับโดยการให้ข่าวของท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2นะครับ เมื่อสักครู่นี้เองทางสำนักงานประกันสังคมเพิ่งจะจัด รายการไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวิธีการรับเงินส่วนต่างคืนสำหรับม40นะครับที่จ่ายเกินไป ถ้าว่าท่านใดไม่ได้ติดตามข่าวก็สรุปอีกครั้งหนึ่ง ม40 นั้นครม.มีมติลดเงินสมทบจริงๆมีมติให้ลดตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับคือลดจากทางเลือกที่ 1 70 บาทเหลือ 42 บาททางเลือกที่ 2 100 เหลือ 60 ทางเลือกที่ 3 300 เหลือ 180 แต่นับตั้งแต่มีมติครม.เมื่อกุมภานะครับยังไม่ได้มีการบังคับใช้เลยเพราะว่ากฎหมายยังไม่ได้ประกาศนะครับจนล่วงเลยมา 3 เดือนนะครับกุมภามีนาเมษาเพิ่งจะมีกฤษฎีกานะครับลดเงินสมทบ ช่วงเดือนพฤษภานี้เองนะครับเมื่อกฎหมายมีผลและให้มีผลย้อนหลังไปถึงเดือนกุมภาด้วยแปลว่างวดที่ทุกท่านที่เป็นสมาชิกประกันสังคมมาตรา 40 จ่ายตั้งแต่กุมภามีนาเมษาท่านกำลังจ่ายเกินท่านต้องได้รับเงินคืนนะครับฉะนั้นเมื่อ กฎหมายประกาศจึงเกิดส่วนต่างขึ้นและ เราต้องรับเงินคืนนะครับส่วนต่างคืนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับการจัดไลฟ์สดของประกันสังคมก็มาประชาสัมพันธ์วิธีการรับเงินคืนในส่วนนี้ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างไปจากที่ผมเคยรายงานมาตลอดอยู่แล้วกระทรวงการคลังขออภัยครับประกันสังคมก็เคยแจ้งมาโดยตลอดอยู่แล้วว่าช่องทางการรับเงินนั้นก็มีทั้งทางไปรษณีย์ส่งเอกสารไปหรือตอนนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศแบบ walk in ก็ได้เช่นเดียวกันมี2ช่องทางนะครับฉะนั้นก็ขอสรุปนะครับที่มีการประชาสัมพันธ์ผ่านไลฟ์สดในวันนี้ก็คือ 1 walk in ได้เดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับสาขาไหนก็ได้นะครับ ก็ไปกรอกแบบฟอร์มแล้วก็รับเงินคืนได้เลย แบบที่2แบบ ต้องใช้วิธีแบบทางไปรษณีย์ทางไปรษณีย์ก็แปลว่าท่านต้อง มีแบบฟอร์มในมือแบบฟอร์มนี้ท่านอาจจะไปรับที่ประกันสังคมนะครับหรือแบบฟอร์มนี้ท่านอาจจะ ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ในเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วต้องมีปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะครับเมื่อกรอกแบบฟอร์มแล้วก็แนบ หลักฐานการส่งเงินสมทบนะครับงวดกุมภามีนาเมษา บางคนอาจจะจ่ายพฤษภาล่วงหน้าไปแล้วก็รับเงินคืนได้เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเป็นส่วนต่างที่ยังไม่ใช่เป็นส่วนลดนะครับ แนบหลักฐานนะครับและ การรับทางไปรษณีย์การส่งทางไปรษณีย์นี้ท่านจะต้องรับเงินคืนทางบัญชีธนาคารเท่านั้น ปัญหาก็คือว่าท่านจะต้องมี 4 ธนาคารนี้ถึงจะสามารถรับเงินคืนด้วยช่องทางการส่งเอกสารและรับเงินคืนผ่านธนาคารได้นะครับคือท่านต้องมีกรุงไทยธกส.ออมสินหรือกรุงศรีได้แค่4ธนาคารท่านถึงจะรับได้นะครับ วันนี้ประกันสังคมก็จัดไลฟ์สดก็เน้นย้ำว่ามีแค่4ธนาคารนี้ฉะนั้นท่านต้องแนบสำเนาบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของท่านแนบไปด้วยนะครับสรุปสิ่งที่จะต้องแนบไปก็คือนะครับ ก็คือแบบฟอร์มนะครับแล้วก็ หลักฐาน การส่งเงินสมทบแล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารนะครับแล้วดูที่ท้ายแบบฟอร์มอาจจะมีหมายเหตุเพิ่มเติมว่าท่านต้องแนบเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อันนี้เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมได้ในแบบฟอร์มนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะต้องมีการแนบสำเนาบัตรประชาชนหรือไม่แต่ว่าถ้าหากท่านใดเห็นแบบฟอร์มก็น่าจะ ได้อ่านนะครับว่ามีแนบอะไรบ้างนะครับแต่หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับฉะนั้น ก็สำหรับคนที่มี4ธนาคารนี้เท่านั้นถ้าหากว่ามีธนาคารอื่นก็ยังรับช่องทางนี้ไม่ได้ก็คงต้องไปรับแบบ walk in ก็คือเดินไปรับเองไปกรอกแบบฟอร์มที่หน้าสำนักงานแล้วก็ส่งแล้วก็รอรับเงินคืนนะครับ แต่ช่องทางแบบนี้นะครับช่องทางแบบที่เรามาดาวน์โหลดแบบฟอร์มแล้วก็กรอกนะครับแนบ หลักฐานการจ่ายแล้วก็แนบบัญชีธนาคารแค่4ธนาคารนี้นะครับส่งหลักฐานทั้งหมดทางไปรษณีย์ไปได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทุกสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็รอรับเงินโอนคืนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านระบุไว้นะครับก็มีแค่2ช่องทางนี้นะครับแล้วก็สามารถรับคืนได้แล้วตั้งแต่ปัจนี้เป็นต้นไปจริงๆก่อนหน้านี้ก็สามารถยื่นล่วงหน้าก่อนก็ได้แต่ตอนนี้คืออย่างเป็นทางการแล้วนะครับทางประกันสังคมก็เลยมีการเชิญชวนนะครับให้ มีการยื่นขอรับเงินคืนถามว่าไม่รับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อติดขัดอะไรนะครับแต่ถ้าหากว่ารับก็สามารถยื่นได้เลยนะครับนี่คือประเด็นที่1อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะแจ้งก็คือวันนี้ประกันสังคมจัดไลฟ์สดก็มีท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เกี่ยวกับ ที่มติครม.เพิ่งจะอนุมัติ3ขอไข่3ขอนะครับ3ข้อเรียกร้องไปซึ่งก็ผ่านแล้วแต่ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็จะเป็นแบบผ่านแล้วแต่ผ่านแค่มติครม.ยังกฎหมายยังไม่มีผลบังคับใช้ก็ต้องรอนะครับผมก็ได้แจ้งไว้แล้วว่าทางท่านโฆษกประกันสังคมก็เพิ่งจะจัดรายการวิทยุเมื่อเช้านี้ว่าต้องรออีกอย่างน้อย 6-7 เดือนกันเลยทีเดียวกว่าที่จะบังคับใช้ได้ และรายละเอียดก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเช่น การขอคืนครับคำว่าขอคืนนั้นหมายถึง เรายังไม่ครบกำหนดที่จะได้บำนาญ กล่าวคือม33ก็อายุยังไม่ครบ55และส่งมาก็ยังไม่ครบ180เดือน นะครับ ปกติแล้วอายุ55ส่งครบ180เดือนต้องได้บำนาญ เลยนะครับแต่ตอนนี้ขอย้อนไปข้อแรกก็คือขอเลือกนะครับเดิมนะครับม33จริงๆต้องรวมม39ด้วยนะครับ ส่งไม่ถึง180เดือนแต่อายุครบ55แล้วบังคับรับบำเหน็จนะครับ เฉพาะที่อายุครบ55และส่งเกิน180เดือนจะบังคับรับบำนาญ แต่ต่อไปนี้จะให้เลือกได้คือต่อให้ส่งเกิน180เดือนนะครับ แล้วอายุครบ55นะครับจะเลือกรับบำเหน็จก็ได้ไม่ต้องรับบำนาญก็ได้คือเอาเป็นก้อนเลยก็ได้นี่คือการปลดล็อกให้เลือกได้นะครับนี่คือขอแรกอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร ขอที่2นะครับคือขอคืนอันนี้แหละครับคำว่าขอคืนคือขอคืนเงินบำนาญชราภาพนะครับบำเหน็จบำนาญชราภาพของท่าน ซึ่งจริงๆคือท่านอายุยังไม่ครบนะครับ เมื่อยังไม่ครบจริงๆยังไม่มีสิทธิ์ได้แต่ขอคืนก่อนล่วงหน้านี่คือขอที่2คือขอคืนแต่คืนนั้นอย่างแรกครับคืนบางส่วนนะครับคืนบางส่วนและอย่างที่2อันนี้ทุกท่านน่าจะยังไม่เข้าใจนะครับหรือเข้าใจกันน้อยมากคือ คืนตามเงื่อนไข ไม่ใช่ว่าจะขอคืนกันได้ทุกคนหรือขอคืนได้ทุกเมื่อทุกเวลาเพราะเมื่อเช้านี้ทางท่านโฆษกประกันสังคมก็แจ้งว่าต้องกรณีจำเป็นฉุกเฉินเท่านั้นซึ่งกรณีจำเป็นฉุกเฉินนั้นเช่นโควิด ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครั้งหรือจะเป็นวิกฤตอะไรก็ตาม แสดงว่าตอนนี้เงื่อนไขในการขอคืนเงินบำนาญหรือบำเหน็จบางส่วนก่อนอายุครบนะครับที่จะได้รับนั้น ไม่สามารถขอคืนได้ตามอำเภอใจหรือได้ทุกเมื่อที่ต้องการไม่ใช่แน่นอนจะต้องมีเงื่อนไขที่ประกันสังคมต้องไปทำกฎหมายหลักเกณฑ์ย่อยว่าจะตั้งเงื่อนไขอะไรบ้างสำหรับที่จะขอคืนได้ฉะนั้นก็ต้องขอให้เข้าใจไว้ว่าเป็นการขอคืนได้ก็จริงแต่ต้องมีเงื่อนไขแน่นอนซึ่งประกันสังคมจะไปร่างเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าต้องจำเป็นแค่ไหนต้องวิกฤตแค่ไหนนะครับหรือต้องเกิดเหตุการณ์อย่างไรถึงจะมีสิทธิ์ขอคืนนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือขอกู้นะครับอันนี้ก็เข้าใจผิดกันเยอะคิดว่ากู้กับประกันสังคมจริงๆแล้วคือกู้กับธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนะครับแต่เอาวงเงินที่เป็นเงินชราภาพเราที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมที่เรายังไม่มีสิทธิ์ได้รับเอามาเป็นวงเงินในการเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับซึ่งประกันสังคมก็จะต้องไปเชื่อมโยงทำ MOU กับธนาคารที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็ได้รับอัตราดอกเบี้ยราคาถูกด้วยก็อันนั้น ก็เป็นเรื่องในอนาคตนะครับแต่สุดท้ายคือการขอกู้คือจริงๆคือเอา บำเหน็จบำนาญชราภาพ ที่จะได้ในอนาคต ไปเป็นวงเงินในการเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเวลาที่จะกู้ธนาคารเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้น เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ติดไว้หนึ่งเรื่องก็คือว่ายังไม่แน่ว่า3ขอที่อนุมัตินี้ ไม่มีใครเคยพูดมาก่อนว่าสำหรับม33 39 40 บอกแค่ในภาพรวมเท่านั้น ฉะนั้นวันนี้นะครับช่วงเย็นมี ความชัดเจนเพิ่มเติมตรงที่ว่าผมเคยติดไว้ว่าม39เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะรวมอยู่ใน3ขอนี้ด้วยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับวันนี้ในการจัดรายการก็มีการพูดถึง3ขอแล้วก็มีการตอบคำถามบางประการที่ทำให้สะท้อนให้เห็นว่าม39ก็อยู่ใน3ขอด้วยฉะนั้นม39เหมือนม33นะครับคืออยู่ในชุดของกลุ่มที่จะได้สิทธิประโยชน์3ขอแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการขอเลือกนะครับจะรับบำเหน็จบำนาญการขอคืนบางส่วนภายใต้เงื่อนไขหรือการขอกู้หรือก็คือการเอา เงินบำเหน็จบำนาญไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันฉะนั้นสรุปวันนี้นะครับม33 39นะครับคือผู้ที่จะได้ใช้สิทธิประโยชน์3ขอส่วนม40นั้น ยังไม่แน่ชัดวันนี้นะครับเนื้อหาที่ตอบคำถามก็ยังไม่ได้ไปแตะในกรณีของมาตรา 40 เลยฉะนั้นความชัดเจนในวันนี้จึงทำได้แค่สรุปว่า3ขอนั้นสำหรับม33และ39ก่อนม40ต้องรอความชัดเจน ถามว่าทำไมข้อมูลข่าวสารถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้สมบูรณ์มาตั้งแต่แรกเป็นข้อเท็จจริงครับตรงที่ว่าแม้แต่ประกันสังคมเองก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรมากมาย เพราะว่ามันเพิ่งอนุมัติในหลักการหลังจากนี้ไปเราก็จะได้รับทราบรายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติของทุกมาตรการนะครับที่เราจะได้รับทราบวันแรกทีแรกจะยังไม่ครบ 100% ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆก็ ใครที่อยู่ในม40ผมก็จะติดตามประเด็นนี้ว่าจะอยู่ใน3ขอนี้ด้วยหรือไม่นะครับก็อันนี้ก็ต้องขอติดไว้ก่อนจริงๆเพราะว่า ข้อมูลไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ไม่มีใครให้คำตอบได้เลยแม้กระทั่งประกันสังคมก็ยังไม่พูดถึงนะครับประกันสังคมแจ้งว่าอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หน้าจะมีการจัดรายการไลฟ์สดและก็พูดเฉพาะเรื่อง3ขอนี้โดยเฉพาะฉะนั้น ประชาชนก็ยังต้องรอกันเป็นอีกอาทิตย์นะครับวันนี้ประกันสังคมยังไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับ3ขอมากนักเพราะว่าวันนี้เป็นคิวของการตอบคำถามเรื่องการขอรับเงินสมทบส่วนต่างคืนของม40เท่านั้นนะครับจึงทำให้เรา ก็ยังต้องรอต่อไปนะครับเพราะว่า ก็เป็นวิธีการที่เขาจะสื่อสารออกมาแบบนั้นว่า วันนี้จะยังไม่ตอบจะไปจัดรายการเต็มๆอาทิตย์หน้าฉะนั้นแล้วเมื่อถึงอาทิตย์หน้าเมื่อมีความชัดเจนมากขึ้นผมก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเราได้ความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับจากนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของประกันสังคมตอนนี้การลดเงินสมทบประกันสังคมมีผลแล้วทั้งม33 39 40ม33เริ่มเดือนนี้จาก 5% ลดเหลือ 1% ม39ลดจาก 9% เหลือ 1.9% เริ่มเดือนพฤษภามีผลไป3เดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎาคมส่วนม40นั้น จริงๆก็คือลดตั้งแต่กุมภาแต่ กฎหมายเพิ่งบังคับใช้ฉะนั้นก็มีผลแล้วนะครับถ้าใครไปจ่ายตอนนี้ก็มีผลเป็นส่วนลดแล้วนะครับ ก็มีผลตั้งแต่ กุมภาถึงกรกฎาเลย6เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็คือจ่ายตามอัตราส่วนลดแล้วก็3เดือนนั้นใครจะรับเงินส่วนต่างคืนก็ต้องอย่างที่ผมแจ้งไป2ช่องทางด้วยกันก็คือ1คือ walk in 2ก็คือ ส่งเอกสารนะครับมีคำถามเพิ่มเติมเข้าไปในรายการไลฟ์สดว่าทำไมม40จึงต้องทำให้ยุ่งยากทำไมต้องให้เราไปกรอกแบบฟอร์มรับเงินคืนเองทำไมไม่ทำเป็นส่วนลดในเดือนถัดไปเลย นะครับคำตอบก็จะคล้ายๆกับที่ผมเคยรายงานก็คือมันติดเรื่องระบบเรื่องข้อกฎหมายนะครับไม่สามารถทำได้ระบบก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ แล้วทำไมการรับเงินสมทบม40คืนนั้นที่เป็นส่วนต่างนั้น ทำไมไม่มีกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ แล้วก็จ่ายเงินคืนเข้าบัญชีเลยประกันสังคมก็แจ้งว่า กำลังทำระบบนั้นอยู่ แต่จะได้ใช้ภายในปีนี้ฉะนั้นรอบนี้ไม่ทันรอบนี้ก็ต้องกรอกเอกสารที่เป็นกระดาษไปก่อนไม่ว่าจะเป็นการ walk in ก็ต้องกรอกเอกสารการดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาปริ้นออกมาเขียนเองก็ต้องกรอกเอกสารเช่นเดียวกันไม่ต่างกัน นะครับต่างเพียงที่ว่าถ้าหากว่าเราเดินทางไปรับเองก็ไม่ต้องมีบัญชีนะครับไม่ต้องกรอกบัญชีสามารถที่จะรับเงินได้เลยนะครับหรือ ผมไม่แน่ใจว่า walk in นั้นได้รับเงินสดเลยหรือไม่อาจจะต้องเตรียมบัญชีไปหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ ถ้าหากว่าเรากรอกแบบฟอร์มแบบดาวน์โหลดเอกสารก็ต้องมีบัญชีแค่4ธนาคารนี้เท่านั้นนะครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่จะนำมาแจ้งเพิ่มเติมในวันนี้หลังจากนี้ไปถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปถ้าหากว่าท่านใดสงสัยเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับเงินม40 ส่วนต่างคืนหรือเรื่อง3ขอก็ตามนะครับก็สามารถโทร1506ได้มีสายด่วนคอยตอบคำถามอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ